เคยมีความรู้สึกแปลกๆไหมครับ เวลาเอ่อเวลาเราเดินผ่านตึกที่มันเคยคึกคักมาก
แต่ตอนนี้กลับถูกทิ้งร้างจนเงียบสนิท
ๆ ใช่เลยครับ โดยเฉพาะเวลาเจอสถานที่แบบนั้นใจกลางเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเนี่ย มันทั้งน่าพิศวงแล้วก็ อืม ชวนขนลุกไปพร้อม ๆ กัน
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ว่าทำไมซากปรักหักพังร่วมสมัยพวกนี้ถึงได้ดึงดูดใจเราได้อย่างน่าประหลาด
โดยเราจะเริ่มจากตึกร้างที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของกรุงเทพสองแห่งเลย คือห้าง New World ที่บางลำพู
กับอีกที่คือตึกที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อตึกผี สาทรยูนิคทาวเวอร์
ครับ และภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสำรวจว่าความรู้สึกนี้มันไปเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็แนวคิดทางจิตวิทยา ที่เรียกว่า liminal spaces หรือพื้นที่เปลี่ยนผ่านได้ยังไง
ใช่ค่ะ จากข้อมูลหลายแหล่งที่เรามีอยู่ในมือเลย ทั้งบทความเกี่ยวกับการฟื้นฟูเมือง บันทึกของนักสำรวจเมืองร้าง
ไปจนถึงบทวิเคราะห์วัฒนธรรมอินเทอร์เน็ต แล้วก็หนังสยองขวัญ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ผมว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่ความสวยงามแบบเสื่อมโทรมแน่
แน่นอนค่ะ คือปรากฏการณ์นี้มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันสะท้อนทั้งประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ สังคม แล้วก็ความรู้สึกโหยหาบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจของคนยุคนี้ด้วย
ๆงั้นเรามาเริ่มกันที่สถานที่จริงกันก่อนเลย ซากปรักหักพังในกรุงเทพ ผมอยากเปิดประเด็นด้วยเรื่องของห้างสรรพสินค้า New World ที่ย่านบางลำพู
อ๋อ ที่เคยมีข่าวเรื่องวังหมัดฉาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่ประวัติของมันน่าสนใจกว่านั้นเยอะเลย คือห้างนี้เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นถือเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของย่านนั้นเลย
แต่แล้วก็ต้องปิดตัวลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
หลังจากเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นระหว่างการรื้อถอนชั้นที่สร้างต่อเติมอย่างผิดกฎหมาย
แล้วมันก็กลายเป็นซากตึกร้าง อยู่ใจกลางย่านที่ยังคึกคัก กลายเป็นพื้นที่ที่ทั้งคุ้นเคยแล้วก็แปลกแยกในเวลาเดียวกัน
ตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมา เพราะมีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น
ตอนที่ดรสุพิชชาโตวิวิชยามา
ใช่ครับ ท่านเป็นสถาปนิก และก็อาจารย์จากศิลปากร เข้ามาเป็นหัวหอกในโปรเจกต์ชุบชีวิตห้างร้างแห่งนี้เลย
แนวคิดของท่านน่าสนใจมากเลยนะคะ คือไม่ได้มองว่าซากตึกเนี้ยเป็นปัญหาที่ต้องกำจัดทิ้ง
แต่กลับมองว่ามันคือโอกาสในการสร้างพลังให้ชุมชน แล้วก็เปลี่ยนมุมมองของผู้คน
ถ้ามองในมุมของพัฒนาเมืองนะคะ กรณีของ New World เนี่ย มันสะท้อนภาพใหญ่ของเมืองในไทยเลย
ยังไงล่ะครับ
คือเรามักจะสร้างอะไรขึ้นมาให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองตลอดกาล
โอ้โห
แล้วพอไปไม่ถึงฝัน มันก็กลายเป็นตึกระฟ้าที่ถูกทิ้งร้างไปเลย แต่เคสของ New World มันต่างออกไป
มันคือการต่อสู้ของชุมชน
ใช่ค่ะ เพื่อทวงคืนพื้นที่สาธารณะทางเลือกกลับมา ท่ามกลางกระแสที่พื้นที่สาธารณะกำลังถูกทำให้เป็นของเอกชนไปทั่วเมือง มันเหมือนเป็นการบอกว่า เดี๋ยวก่อน พื้นที่ตรงนี้มันมีความหมายกับเรานะ
และโปรเจกต์ของดรสุพิชาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาชัดๆ เลยตอนปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า
ในงาน Bangkok Design Weeks
ใช่ครับ ตอนนั้นห้าง New World ได้กลับมาเปิดชั่วคราว แล้วก็กลายเป็นไฮไลท์ของงานไปเลย ผมขอยกคำพูดของดรสุพิชชามาหน่อยนะครับ ท่านบอกว่าเป้าหมายในปีแรกคือ ใช้ศิลปะเป็นข้ออ้างให้คนกลับมามีปฏิสัมพันธ์กับตึกอีกครั้ง
เป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยค่ะ
คือดึงคนในชุมชนกลับมาก่อน เพื่อรวบรวมความทรงจำของย่านที่เคยมีอยู่ก่อนยุคอินเทอร์เน็ต
พอสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่แล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือการดึงคนจากข้างนอกเข้ามา
เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆให้กับย่านนั้น
อืม เป็นการฟื้นฟูที่ให้เกียรติประวัติศาสตร์ของพื้นที่มาก ๆ ซึ่งมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยกับชะตากรรมของตึกร้างอีกแห่งที่ดังไม่แพ้กัน
สาทรยูนิคทาวเวอร์
ใช่ค่ะ
โอ้โห อันนั้นคืออีกขั้วหนึ่งเลยจริง ๆ ครับ สาทรยูนิคนี่คือโครงการคอนโดหรู สี่สิบเจ็ด ชั้น
ที่สร้างไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ต้องหยุดชะงักลงเพราะวิกฤตการณ์ทางการเงินในเอเชียปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
หรือวิกฤตต้มยำกุ้งที่เรารู้จักกันดี
สถาปัตยกรรมของตึกเนี่ยเป็นแบบโพสต์โมเดิร์นที่โดดเด่นมาก มีการใช้เสา แล้วก็ระเบียงแบบกรีกโรมันซึ่งเป็นผลงานของคุณรังสรรค์ต่อสุวรรณ
มันเลยกลายเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานที่ที่จับต้องได้ของวิกฤตต้มยำกุ้งไปโดยปริยายเลย
เป็นสัญลักษณ์ของความฝันที่ยิ่งใหญ่ในยุคฟองสบู่ที่แตกสลายลงต่อหน้าต่อตา
แบบนั้นเลยค่ะ
มีบันทึกของบล็อกเกอร์คนหนึ่งเล่าประสบการณ์ตอนแอบเข้าไปสำรวจข้างในตึกไว้อย่างเห็นภาพเลย
เล่าว่ายังไงบ้างคะ
เขาเล่าว่าต้องจ่ายเงิน สองร้อย บาท แล้วก็ซื้อแซนด์วิชกับน้ำผลไม้ไปฝากลูกสาวของคนเฝ้าตึก เพื่อให้เขายอมเปิดประตูให้เข้าไป
โอ้โห มีอย่างนี้ด้วย
พอเข้าไปข้างในแล้วบรรยากาศมันเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยครับ ทุกอย่างรกร้าง มีขยะเกลื่อนกลาด สายไฟระยงระยาง ผนังเปิดโล่งเห็นท่อข้างใน
น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วบันไดก็ไม่มีราวจับ เขาบรรยายว่าตอนปีนขึ้นไปชั้นบนๆ ลมมันพัดแรงมากจนน่ากลัว
แต่
แต่พอไปถึงดาดฟ้า แล้วมองเห็นโค้งน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา เขาบอกว่ามันเป็นภาพที่สวยจนลืมหายใจ ขัดแย้งกับสภาพผุพังรอบตัวอย่างสิ้นเชิงเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ สถานะที่เกือบจะเสร็จแต่ไม่เคยเสร็จของมันนี่แหละ
ครับ
คือสิ่งที่ทำให้ตึกนี้น่าหลงใหลแล้วก็ชวนให้รู้สึกขนลุกไปพร้อมๆกัน ความรู้สึกที่ว่ามันควรจะเป็นแบบหนึ่ง แต่มันกลับเป็นอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งความรู้สึกแบบนี้นี่เองที่นำเราไปสู่เรื่องถัดไป
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจขึ้นไปอีกขั้น ความรู้สึกวังเวงตอนที่เราเห็นสถานที่เหล่านี้มันมีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะ
มีด้วยเหรอฮะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลของเรามีคำว่า kenopsia หรือ kinopsia
คีโนปเซีย
มาจากภาษากรีกสองคำครับ คือ kenosis ที่แปลว่าความว่างเปล่า กับ opsia ที่แปลว่าการมองเห็น
นิยามของมันก็คือ บรรยากาศที่น่าขนลุกและอ้างว้างของสถานที่ที่ปกติจะพลุกพล่านไปด้วยผู้คน แต่ตอนนี้กลับถูกทิ้งร้างและเงียบสงัด
ใช่เลย ลองนึกภาพโถงทางเดินในโรงเรียนตอนเย็นๆ หรือออฟฟิศที่ปิดไฟในวันหยุดสุดสัปดาห์ดูสิคะ
อ่า นึกออกเลยค่ะ ความรู้สึกที่ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนตรงนี้ยังเต็มไปด้วยชีวิตชีวาอยู่เลย นั่นแหละคือคีนอปเซีย มันคือความรู้สึกถึงร่องรอยของผู้คนที่หายไป
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราไปเดินห้างตอนใกล้จะปิดแล้วร้านค้าก็ทยอยปิดไฟ เหลือเราเดินอยู่ไม่กี่คน มันจะรู้สึกโหวงโหวงๆแปลก
แบบนั้นเลยครับ แล้วจาก Kenopecia มันก็ขยายไปสู่แนวคิดที่กว้างกว่า ที่เรียกว่า liminal spaces หรือพื้นที่เปลี่ยนผ่าน ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะคำว่า liminal มาจากภาษาละติน limen ที่แปลว่าธรณีประตู มันคือพื้นที่หรือสภาวะระหว่างกลาง
ระหว่างกลาง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ที่นี่และก็ยังไม่ใช่ที่นั่น เช่น โถงทางเดิน สนามบินตอนกลางคืน หรือบันไดเลื่อน
ในทางจิตวิทยาล่ะครับ
ในทางจิตวิทยามันคือสภาวะที่เราไม่ได้เป็นคนเก่าอีกต่อไป แต่ก็ยังไม่ได้กลายเป็นคนใหม่อย่างสมบูรณ์ ความคลุมเครือแบบนี้มันกระตุ้นให้เกิดความวิตกกังวลค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะสมองของมนุษย์เราถูกสร้างมาให้ต้องการความชัดเจนและมีระเบียบ พอเจออะไรที่มันก้ำกึ่ง สมองเราจะรู้สึกไม่สบายใจ
แต่ในแหล่งข้อมูลก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัวอย่างเดียวนี่ครับ
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันมันก็เป็นช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้เราได้เติบโตและทบทวนตัวเองเช่นกัน
อืม
แหล่งข้อมูลหนึ่งใช้คำที่น่าสนใจมากว่ามันไม่ใช่เวลาที่สูญเปล่าหรือ dead time แต่เป็นเวลาที่มีชีวิตหรือ alive time
เวลาที่มีชีวิต
เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลย แล้วแนวคิดนี้ก็กลายเป็นกระแสไวรัลในวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z
ใช่เลยค่ะ มีชุมชนออนไลน์ใน Reddit ห้องที่ชื่อว่า Our Liminal Space ซึ่งมีสมาชิกกว่าครึ่งล้านคนเลยทีเดียว
โอ้โห เยอะมาก
แล้วลักษณะของภาพถ่าย Liminal Space ที่แชร์กันในนั้นนะคะ มักจะเบลอๆ คุณภาพต่ำๆ มีแสงไฟฟลูออเรสเซนซ์ที่ดูเย็นชา
ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันหรือความทรงจำที่เลือนลาง
ถูกต้องค่ะ และสำหรับ Gen Z ภาพเหล่านี้มันสะท้อนความรู้สึกโหยหาอดีต หรือ nostalgia อย่างรุนแรง ผ่านสถานที่ในวัยเด็กของพวกเขาที่ตอนนี้มันว่างเปล่าไปแล้ว
เช่น สนามเด็กเล่นที่ไม่มีเด็กเล่น
ลานโบว์ลิ่งร้าง หรือโรงอาหารที่เคยเต็มไปด้วยเพื่อนๆ ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนมองว่ามันสะท้อนสภาวะความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและสังคมที่คนรุ่นนี้ต้องเผชิญอยู่ด้วย
หมายความว่า เพราะอนาคตมันคลุมเครือ เลยโหยหาอดีตที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายกว่า
แม้ว่าจะเป็นอดีตที่จำได้แบบเลือนลางก็ตาม
แปลว่าความรู้สึกว่างเปล่าชวนอึดอัดนี้เอง ที่กลายเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างเรื่องราวบนอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ แล้วมันก็พัฒนาไปไกลกว่าแค่ภาพถ่ายด้วย
มีรูปแบบไหนอีกบ้างครับ
ความรู้สึกนี้มันทรงพลังมากจนเกิดเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญที่เรียกว่า Creepypasta ขึ้นมา
อ๋อ Creepypasta
เรื่องที่ดังที่สุดก็คือ The Backrooms ค่ะ เป็นตำนานที่เล่าถึงมิติพิศวงของห้องทำงานสีเหลืองว่างเปล่าที่เชื่อมต่อกันไม่มีที่สิ้นสุด
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วครับ
มีเพียงเสียงหึงๆของหลอดไฟฟลูออเรสเซนซ์และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ในนั้นกับเราด้วย มันเล่นกับความกลัวพื้นฐานของมนุษย์เรื่องการหลงทางในสถานที่ที่ซ้ำซากจำเจจนน่าคลั่ง
แล้วจากเรื่องเล่ามันก็แตกแขนงไปเป็นสุนทรียศาสตร์แบบอื่น ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ มันแตกแขนงออกมาเป็นสุนทรียศาสตร์ที่เรียกว่า Weirdcore แล้วก็ Dreamcore
Weirdcore กับ Dreamcore
ซึ่งจะมีความเหนือจริง บิดเบี้ยว เหมือนอยู่ในฝันร้าย ลองนึกถึงภาพถ่ายหรือมิวสิกวิดีโอไทยยุคใหม่ๆ บางชิ้น ที่จงใจทำให้ภาพดูเก่า สีเพี้ยนๆ เหมือนมาจากวิดีโอเทปสมัยก่อน
อ่า นึกออกเลย
แล้วก็ใส่สัญลักษณ์หรือข้อความแปลกๆ ที่ไม่เข้ากับบริบทเข้าไป นั่นแหละค่ะ คืออิทธิพลของสุนทรียศาสตร์แบบ Weirdcore ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่
แล้วมันได้รับความนิยมตอนไหนครับ
สุนทรียศาสตร์เหล่านี้ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผู้คนต้องแยกตัวจากสังคมเพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า
ประเด็นเรื่องโควิด สิบเก้า นี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันเหมือนกับว่าทั้งโลกถูกบังคับให้เข้าไปอยู่ในสภาวะ liminal space พร้อม ๆ กัน
ถูกต้องเลยค่ะ การล็อกดาวน์ทั่วโลกในตอนนั้นได้สร้างสภาวะ Kenopsia และ Liminal Spaces ขนาดใหญ่ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ
ภาพเมืองใหญ่ ๆ ที่เคยพลุกพล่าน
อย่าง Times Square หรือแยกราชประสงค์ ที่ว่างเปล่าไร้รถราในช่วงนั้นทำให้คนทั้งโลกรู้สึก uncanny
หรือแปลกแยกจนน่าขนลุก
ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มันคือภาพของความจริงที่บิดเบี้ยวไปจากที่ควรจะเป็น
และเมื่อพูดถึงการจำลองความรู้สึกแปลกแยกจนน่าขนลุกนี้ให้ออกมาเป็นประสบการณ์ตรง คงไม่มีสื่อไหนทำได้ดีเท่ากับวิดีโอเกม
โดยเฉพาะเกมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
The Exit แปด จากญี่ปุ่นครับ
เกมนี้ดังมากจริง ๆ ค่ะ ทั้งในญี่ปุ่นและต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ หลักการของเกมมันเรียบง่ายมาก ผู้เล่นจะติดอยู่ในทางเดินรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นที่วนลูปไปเรื่อยๆ
แล้วต้องทำอะไรคะ
สิ่งที่ต้องทำคือคอยสังเกตสิ่งผิดปกติ หรือที่ในเกมเรียกว่า anomaly
อ๋อ
ถ้าเจอ เช่น โปสเตอร์กลับหัว หรือมีคนเดินตามมาเพิ่ม ให้เดินกลับ แต่ถ้าไม่เจออะไรผิดปกติ ก็ให้เดินหน้าต่อไป เพื่อไปยังทางออกที่ แปด
แล้วถ้าเรามองข้ามสิ่งผิดปกติไปล่ะคะ
ก็จะถูกส่งกลับไปที่จุดเริ่มต้นทันทีเลยครับ
ความสยองของเกมนี้จึงไม่ได้มาจากการทำให้ตกใจหรือ jump scare เลยแม้แต่น้อย
แต่มาจากความตึงเครียดทางจิตวิทยาล้วน
มันคือความรู้สึกว่าสถานที่ที่ควรจะคุ้นเคยและปลอดภัยนั้น มีบางอย่างผิดเพี้ยนไป
ๆ แล้วเราต้องคอยจับผิดมันตลอดเวลา
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าความน่ากลัวของมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีอะไรโผล่ออกมา
แต่มาจากการที่สมองของเราพยายามหาเหตุผลว่าทำไมสถานที่ที่เราคุ้นเคยถึงผิดเพี้ยนไป แต่กลับหาคำตอบไม่ได้แบบนี้หรือเปล่าครับ
ซึ่งมันเชื่อมโยงกับทฤษฎี Uncanny Valley ได้เลยใช่ไหมคะ
นั่นสิครับ ปกติเราจะได้ยินคำว่า Uncanny Valley ในเรื่องหุ่นยนต์ หรือ ซี จี ไอ ที่เหมือนคนมากเกินไปจนน่าขนลุก
แล้วมันเอามาใช้กับสถานที่ได้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือแม้ว่าทฤษฎี Uncanny Valley แต่เดิมจะใช้อธิบายความรู้สึกที่เรามีต่อสิ่งที่เกือบจะเหมือนมนุษย์ แต่หลักการพื้นฐานของมันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เช่นกัน
หลักการที่ว่าคืออะไรคะ
หัวใจของมันคือความรู้สึกไม่สบายใจที่เกิดขึ้น เมื่อบางสิ่งบางอย่างที่ควรจะคุ้นเคย กลับมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่ผิดเพี้ยนไปจนสมองของเรารับไม่ได้
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ ในกรณีของหุ่นยนต์ คือการขยับหรือผิวสัมผัสที่ไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ ส่วนในกรณีของพื้นที่ liminal space มันคือแสงที่ผิดเพี้ยน สัดส่วนที่แปลกประหลาด หรือความว่างเปล่าที่ไม่สมเหตุสมผล
อย่างในเกมอีกเกมที่ชื่อ Liminal Exit ก็ถูกนิยามว่าเป็นการดำดิ่งสู่ความ uncanny อย่างช้าๆ ที่ซึ่งความเป็นจริงบิดเบี้ยวไปทีละน้อย
สรุปได้ว่า ความสยองขวัญแนวนี้เจาะลึกไปที่ความไม่สบายใจทางจิตวิทยาที่มีต่อพื้นที่เปลี่ยนผ่าน และสถาปัตยกรรมที่แปลกแยกจนน่าขนลุกนั่นเอง
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพทั้งหมดเชื่อมโยงกันเลยนะคะ จากการสำรวจซากตึกในกรุงเทพ
เราเดินทางมาสู่แนวคิดทั้งจิตวิทยาที่ซับซ้อน และการระเบิดของมันในวัฒนธรรมป๊อป แล้วก็โลกออนไลน์ เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากครับ
ถ้ามองภาพรวมจะเห็นว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนทั้งความทรงจำและความวิตกกังวลของสังคมเลยค่ะ
ครับ
มันสามารถถูกทวงคืนแล้วก็เติมความหมายใหม่ เพื่อชุมชนได้เหมือนกรณีของห้างนิวเวิลด์
หรือจะกลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความหลงใหลอันน่าขนลุก อย่างกรณีของสาทรยูนิคทาวเวอร์ก็ได้เช่นกัน
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมีปฏิสัมพันธ์กับมันอย่างไร
พอมาถึงตรงนี้ผมมีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อนะครับ คือแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราดูกันมา จะพูดถึงความว่างเปล่าของพื้นที่เหล่านี้เป็นหลัก
และวิธีที่เราตอบสนองต่อมัน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูด้วยศิลปะ หรือการเปลี่ยนมันให้เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญ
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าขบคิดคืออะไรคะ
คือมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ทำในกรุงเทพช่วงล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า พบว่าการที่คนได้เข้าไปใช้พื้นที่สีเขียวในเมือง มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญกับสุขภาวะทางจิตที่ดีขึ้น
อืม
มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่า ในขณะที่เรากำลังพิจารณาว่าจะทำอย่างไรกับตึกร้างเหล่านี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของความหยุดนิ่ง ความวิตกกังวล และอดีตที่ไปไม่ถึงฝัน
ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่เราพยายามจะเติมเต็มคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ มันเป็นเพียงความต้องการพื้นที่สาธารณะ หรือลึกไปกว่านั้น
หรือคือความต้องการที่จะฟื้นฟูพื้นที่ที่ตายแล้วเหล่านี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
แต่ในเมื่อ Liminal Spaces สร้างความรู้สึกโหยหาอดีตและความไม่สบายใจพร้อมๆกัน การนำธรรมชาติ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตและการเติบโตอย่างไม่หยุดนิ่ง เข้ามาในพื้นที่เหล่านี้ จะเป็นการเยียวยาความรู้สึกแปลกแยกนั้น
หรือจะยิ่งสร้างความขัดแย้งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม ระหว่างซากปรักหักพังที่หยุดนิ่ง กับธรรมชาติที่เคลื่อนไหวไม่หยุด
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ